เดี๋ยวนะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนโหลดแอป ตัวการ์ตูนเท่ๆครับที่คุณสามารถแต่งได้เองนะผมก็ นี่ผมกำลังโหลดแอปทำเอนโทนดูครับเนี่ยครับคุณก็เห็นว่า F เนี่ย F A C E Q เขียนไปอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะเจอแอปแรกครับคุณก็โหลดมาได้เลยครับผมไม่รู้ว่าของผมจะโหลดได้เปล่าว่าความจำมันก็ไม่ได้เต็มอะไรมาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย อาจจะโหลดได้ละมั้ง ถ้ามีเสียงรอบข้างอะไรก็ขอทานอภัยกันด้วยนะครับผม คุณสามารถแต่งอะไรได้เลยเดี๋ยวผมมาอัดให้ดูเลย วันอาทิตย์ผมจะอัดสัก มากกว่า3คลิปก็ได้วันนี้ นะครับผม อันนี้เป็น2คลิปแล้วนะถ้าเราผมลงคลิปนี้ไปมันก็จะได้เป็น3คลิปแล้ว โอเค มีเสียงรอบข้างอะไรก็ขอประทานอภัยกันด้วยนะเพราะว่าผู้ใหญ่เขาดูโทรทัศน์กันอยู่ คือวันพุธนี้ ผมจะไปดู ไอ้นี่อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับขอ กด สตาร์ทเข้าไปแล้วคุณก็เลือกครับว่าคุณจะเอาอันไหนเช่นผมจะเอาผู้ชาย อีอะไรเงี้ย นะครับโอเค เป็นแบบนี้นะผม เนี่ย จะเลือกอันนี้เช่นถ้าเราจะเอาเป็น2คน นะครับผมถ้าเราจะเอาเป็น2คนนะครับ ถ้าเราจะเอากันเป็น2คนนะผม เช่นผมจะเอาผมนี้นะผมแล้วก็ อันนี้เป็นตัวแต่งนะครับ แต่งว่าเราจะเอาสีอะไรเช่นผมจะเอาสีน้ำเงินแบบเนี้ย โอเคแล้วคุณก็ไม่ต้องแต่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสีผิวของหน้านะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมันเลยครับว่าจะแต่งอะไรไม่แต่งผมขอเป็นอันนี้กัน ว่าอันนี้โอเค อย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นพวกหนวดเคราอะไรผมก็ไม่เอานะครับแว่นนะผมขอเป็นแว่นอันนี้กัน ชุดนะครับเราสามารถเลือกชุดได้เลยจะมีชุดพวกเนี่ยเงี้ย บ้าเกินไปนะครับผม ก็ไม่ต้องเอากันหรอกครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับผมก็ไม่ได้โปรดตัวเองไหมผมจะเอาเสื้อนี้โอเคครับก็แล้วกัน อันนี้เป็นหมวกครับเช่นคุณจะหมวกช็อปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมไม่ว่ากัน โอเคส่วนนี้คุณจะถืออะไรเช่นคุณถือแบบนี้คุณถือลูกชิ้นหรอคุณจะถือปืน ถือมีดถือหนังสือตำรากำหมัดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ผมจะถือหมา ครับผม ผมนะครับว่าผมจะดูก่อนว่าผมใส่เสื้ออะไรอ๋อผมใส่เสื้อแบทแมนเองนั่นเอง อุ้ยโทษทีครับผมทำไมหมดเลยอ่ะ แหม อีกกัน นี่ นี่ โอเค เสียงผมแบบบอกว่าผมว่าจะไม่พูดดังหน่อยนะผมก็เพราะว่า ไม่รู้สิเพราะว่าอะไร อันนี้คุณก็เลือกชุดได้เลยนะครับ ชุดแบบว่าเห็นหน้าอกเราด้วยนะครับผม อันนี้เป็นชุดอวตาร ไอรอนแมนชุดกัปตันอเมริกาชุดทอแบทแมนก็มีนะ ชุดแมคโดนัลล์ก็มีชุดนารูโตะก็มีนะครับ ดราก้อนบอลก็มี ชุดพระก็มี จะ เสียหายอะไรเนี่ย มีเสื้อฟุตบอลก็มี จะดูผู้หญิงไปนะต้องเอาเสื้อนี้ โอเค เสร็จแล้วคุณจะเลือกหมวดอะไรก็เลือกไปเลยครับ ผมจะซื้อหมาละกันอันนี้คุณจะเลือกเป็น อะไรเอากับอเมริกาก็แล้วกันครับ เว้ยเลย ก็ไม่ต้องใส่แว่นดีกว่ามั้งเนี่ย หน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ หน้าเดิมก็ได้ครับผม ส่วนนี้คุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยครับก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายแล้วคุณก็กดไปที่ตัวผู้หญิงเลยว่าคุณจะแต่งตัวอะไรบ้าง คุณก็เลือกผมให้ตัวผู้หญิงของคุณนะว่าคุณจะพูดกับใครนะครับ เช่นคุณเลื่อนไปเรื่อยๆผมจะเลือกเป็นผม มิคุอะไรกัน ผมมิคุแล้วก็ ก็เหมือนผม ก็จมูกไม่ต้องเอาหรอก ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอดันไปกันด้วยนะครับผม ชุดนี้จะดี ดีมั้ง เราจะให้ผู้หญิงใส่ชุดอะไรดีอะ หาชุดเขียวเลยชุดเขียวชุดนี้ จะเข้ากับมิโคไหมเนี่ย ไม่มีชุดเขียวเลยอ่ะนี่เหรอ เออว่ามันก็ดูสวยเลยนะ สาโอเคเอาชุดนี้แหละ ถืออะไรก็ ชูมือ2 นิ้ว ดู โอ้ย พอแปลงร่างเนี่ยนะ2 นิ้วแล้วกันเอาล่ะเราจะให้พูดว่าอะไรก็เขียนเลยว่า นี่ก็ดีกว่า เอางี้โอเคแล้วผมก็กดตัวนี้เข้าไปครับตัวเนี้ยจะกดคล้ายดูตรงเนี้ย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  คุณจะตรงนี้เป็นตัวแชร์ให้คนอื่นแล้วมันก็จะจัดเก็บให้คุณตรงนี้เป็นตัวไม่แชร์นะครับโอเค แค่หนุ่มจะไปแต่งของตัวผมเอง ผมก็กดบอยไว้เลย ผมแบบนี้ละกัน น้ำเงินโอเค โอเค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  นี่ เอ๊ แว่นอยู่ไหนนะ เสื้อด้วย เป็น แมนกันแล้วกัน แล้วก็จะอันนี้ โอเค แล้วคุณก็ไปเขียนคุณเขียนว่าอะไร ก็ได้ ครับคุณก็เขียนไปอย่างเงี้ยแค่นี้เอง มันเขียนยาวเกินไปปะเนี่ย ยาวเกินไปปะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวแชร์นะผมก็ไปแชร์แล้วกันนะ มันก็จะมีเสียงติ้งๆอะไรเงี้ย โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับสวัสดี